ถ้าคิดว่า VALL-E AI ที่สร้างเสียงใหม่จากเสียงต้นฉบับแค่ 3 วินาที แล้วก็ให้มันพูดอะไรก็ได้ตามใจเราว่าเจ๋งแล้ว แล้วถ้าเสียงใหม่ที่สร้างนี้สามารถเปลี่ยนเป็นภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาต้นฉบับ แถมยังเปลี่ยนสำเนียงได้ด้วย มันจะดียิ่งขึ้น หรือมันจะสร้างความปั่นป่วนให้กับโลกใบนี้มากขึ้นกันแน่ ทุกคนคิดว่าไง มันก็เป็นเรื่องที่อาจจะเกิดความเสียหายอย่างมหาศาลขึ้นก็ได้ สามารถสร้างเสียงใหม่แบบข้ามภาษาได้ โลกนี้อยู่ยากขึ้นทุกวัน และที่สำคัญที่สุด และเอิญก็ว่าอาจจะน่าห่วงที่สุดด้วยก็คือ ปีที่แล้วเราเคยพูดถึง AI ที่ชื่อว่า VALL-E ที่สามารถสร้างเสียงใหม่ขึ้นมาจากเสียงต้นฉบับแค่ 3 วินาที แล้วเราก็มาพิมพ์บอกให้มันพูดอะไรก็ได้ตามใจเรา ซึ่งมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้
Paced up and down, waiting, but he could wait no longer. Number 10. Fresh Nelly's waiting on you. Good night, husband. Number 10. Fresh Nelly's waiting on you. Good night, husband.
เห็นไหมคะว่าจากเสียงต้นฉบับแค่ 3 วินาที ก็สามารถสร้างเสียงใหม่แล้วก็ให้พูดประโยคอะไรก็ได้ พอ VALL-E ทำได้แบบนี้ก็เกิดคำถามว่า งั้นแบบนี้เราก็ปลอมเป็นใครก็ได้สินะ จะปลอมเป็นนักการเมืองปลอมเป็นเซเลบดาราอะไรก็ได้ แต่ว่าตอนนั้นน่ะ VALL-E ก็ยังไม่ได้ถูกปล่อยออกมาให้ใช้กันทั่วไป พอผ่านไป 1 ปีซึ่งก็คือตอนนี้มีอัปเดตใหม่เป็น vall-e X ความสามารถที่เพิ่มขึ้นก็คือ สามารถสร้างเสียงใหม่แบบข้ามภาษาได้
而未来复星国际对保险公司的收购也显得野心勃勃。
There could be little art in this last and final round of fencing.
立法已经到位，以便达成这些目标。
He honors whatever he recognizes in himself. Such morality equals self-glorification.
จะเห็นว่า vall-e X สามารถสร้างเสียงใหม่จากภาษาจีน ให้กลายเป็นเสียงภาษาอังกฤษได้อย่างเป็นธรรมชาติเลยนะคะ ซึ่งในตอนนี้ vall-e X สามารถสร้างเสียงข้ามไปมาได้ 3 ภาษา ได้แก่อังกฤษ จีน และญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็การสร้างเสียงขึ้นมาใหม่เนี้ยใช้ตัวอย่างเสียงต้นฉบับยาวแค่ 3-10 วินาทีเท่านั้น และถึงแม้ว่าเสียงนั้นจะไม่เคยถูกเอามา train กับ vall-e X มาก่อน แต่เสียงที่ถูกสร้างออกมาก็ได้คุณภาพสูง อีกทั้งยังมีลักษณะเสียง มีน้ำเสียง แล้วก็เอกลักษณ์ของเสียงต้นฉบับนั้นอยู่ นอกจากนี้ยังทำให้เสียงที่สร้างใหม่พูดเป็นสำเนียงอื่นได้ด้วยนะ
Allow me to highlight a number of points. Allow me to highlight a number of points.
จะเห็นนะคะว่าตัวอย่างที่ 2 มีสำเนียงที่เป็นเอกลักษณ์ของภาษาต่างกันชัดเจนเลยล่ะ นอกจากนี้ยังพูด 2 ภาษาในประโยคเดียวกันได้ด้วยนะ
这个披萨很好吃，你要不要 try 一下？这个披萨很好吃，你要不要 try 一下？
播放歌曲《Best Friend》。播放歌曲《Best Friend》。
และที่สำคัญที่สุด และเอิญก็ว่าอาจจะน่าห่วงที่สุดด้วยก็คือ VALL-E X ได้ถูกปล่อยออกมาสู่สาธารณะในรูปแบบ Open Source แล้ว ซึ่งนั่นก็หมายความว่าใครๆ ก็สามารถเอา VALL-E X ไปพัฒนาต่อยอดได้ ไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษา ความบันเทิง หรือใช้ในแชทบอทก็ใช้ได้ แต่ในทางกลับกันเรื่องจริยธรรมและ responsible AI ก็เป็นเรื่องที่น่าห่วงมาก ๆ เพราะเนี่ยก็หมายความว่าเราก็สามารถเอา AI ไปสร้างเสียงใคร แล้วก็บอกให้พูดอะไรก็ได้ตามใจเรา แล้วยิ่งล่าสุด VALL-E X ก็คือสามารถสร้างเสียงแบบข้ามภาษาได้อีกต่างหาก มันก็เป็นเรื่องที่อาจจะเกิดความเสียหายอย่างมหาศาลขึ้นก็ได้ ถ้าหากว่านำไปใช้ในทางที่ไม่ดี ดังนั้นต่อไปเนี้ยได้ยินเสียงพูดของใคร ก็อย่าเพิ่งหลงเชื่อในทันที เพราะนั่นอาจจะเป็นเสียงที่ปลอมขึ้นมาก็ได้ โลกนี้อยู่ยากขึ้นทุกวัน กลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ